ชุดใหญ่ให้วันนี้วันพิเศษ
โอ้ย ดีจังเลยดูสิทั้งกุ้งทั้งหอยซีฟู้ดกำลังแพงๆชาบูชุดใหญ่
เออ เขาเรียกชาบูชุดใหญ่ เอ
แหมนานๆจะได้มากินกันสองต่อสองแบบนี้โรแมนติกจังเลยอ่ะ
อ ธรรมดาจัดให้เลยจัดให้
โอ้ย อะไรใครกัน เฮ้ยไหนบอกจะนัดกันมาสองคนไง
ก็สองคนไงแต่ว่าญาติเยอะนะดูดิ
นี่ญาติคุณทั้งนั้นเลยเหรอ
ญาติญาติคนทั้งเฮ้ยรักษามารยาทเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยนี่นี่หอยพี่นะอย่ามากินนะนี่พี่จองแล้ว
โอ้ โอ้โห
นี่
นี่ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
ไม่เอา
เดี๋ยวโทรศัพท์สั่งแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่พอกิน
โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์ เออ ฮัลโหลโทรศัพท์บ้านแกเนี่ย ฮัลโหลวสองวแปด
อ่า
ที่นี่เกิดเหตุฆาตกรรมเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
สั่งชาบูชุดใหญ่มาหน่อย
เขามี delivery
ไม่พอไม่พอ
อ๋อเหรอ
เออไม่พอ
เอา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 ชุดใหญ่มาเลยนะ
เอาชุดใหญ่มาเลย
ร้านประจำ Delivery พร้อมส่งความ
ว้าวทันใจไหม
เดี๋ยวนะ
อร่อยค่
เออ
ยังไม่ทันวางหูเลยมาถึงแล้วเหรอคะ
ะ มาถึงแล้วค่ะ
โอ้ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนมากินด้วยกันก่อนมากินด้วยกันก่อน
เอาโอ้ค่อยยังชั่วหน่อยจะได้ไม่พอกินโอ้
เออ อ้าว
ย
ระหว่างกินนะฮะขออนุญาตแจกข้าวแจกของหน่อยท่านผู้ชมครับ
เอาเอา
รายการของเราอุ้ยรำคาญ
<laughs> อันนี้นะคะเป็นฟอร่าเพลาเพลินนะคะเป็นของขวัญจากอุทยานสวนดอกไม้เนี่ยค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์
สวยงามมากมีหมวกนะคะ
นี่หมวก
มีเสื้อ
เสื้อ
อ่าแล้วก็มีแก้วนะคะมอบให้คุณผู้ชมทั้งหมดนี้ห้าชุดนะคะส่ง
นะฮะ มีแก้ว
เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่หน้าจอของเรา
เซตหนึ่งมีสามชิ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะส่งให้ถึงบ้านเลยแนะนำรายการ
อ่า ห้าท่าน นะฮะ
ค่ะ
ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับ
เดี๋ยว อ้าว
อ่าระหว่างพูดหมดหมดหมดเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของเพลาเพลินท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะอยากรู้ว่าอุทยาน
โอ้ย
เอ่อที่เรียกว่าอุทยานดอกไม้ที่สวยงามมากๆนะครับน่าไปมากๆเนี่ยเป็นยังไงไปชมกันก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ดีไหมไล่ออกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่มารบกวนประสาทคุณน่ะ
อืม
เออเขายังชั่วหน่อยนะสบายหูขึ้นมานิดนึง
อืมอร่อยด้วยอืมแต่ว่า
เออ พี่ยุ้ยนี่เขาเป็นคนจัดส่งวันหลังคุณมีงานมีการอะไรอ่ะคุณสั่งได้
อร่อยพี่ ค่ะ
ใช่ไหม
อืมไม่ต้องเตรียมเองนะ
เออ
ค่ะ
เนี่ยมาเมื่อกี้ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มาหมดเลย มาเป็นเซตเลยนี่นี่นี่ของเขาเขาเขามีโบรชัวร์แบบนี้ด้วยนะ
ซุปเปอร์คุ้ม
ซุปเปอร์คุ้มนะฮะคุ้มยังไงพี่ยุ้ยคุ้มยังไงอธิบาย
ค่ะ
คุ้มเพราะว่าจ่ายเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้หมูถึง ห้า ถาดนะคะแต่ว่าถ้า
อ่า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า จะได้เพิ่มซีฟู้ดเป็น หก ถาดเลยค่ะ
เนี่ย
ก็คือมีสองเซตนะฮะเซตแรกเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าไม่มีซีฟู้ด
ค่ะสองเซต
อ่า
ค่ะ
นะฮะหนึ่ง สองสาม
อันนี้
สี่ห้า
สี่ห้า ค่ะ
ใช่ไหม
นั่นนู้นด้วย
ค่ะ
ห้าถาด
อันนี้สามเก้าเก้า
ค่ะ
แล้วก็มีผักมีอะไรเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูชุดนี้ดีกว่าดูชุดนี้ดีกว่าขออนุญาตนี่นี่นี่
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ตามสบายค่ะ
นี่ เมื่อเมื่อกี้อ้าวคุณจะกินอยู่คนเดียวเหรอเมื่อกี้นี่นี่นี่
น้ำจิ้มอร่อยมาก
นี่
ขอบคุณค่ะ
เซตเวลาเขาส่งอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เซตเล็กหรือเซตใหญ่
อันนี้เซตใหญ่ค่ะ เพราะมีซีฟู้ดด้วยค่ะ
อันนี้มีตะเกียบให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับกินไม่พอกินตะเกียบได้อีกนะฮะแล้วก็มีน้ำใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ น้ำจิ้มร้านประจำค่ะ
น้ำจิ้ม
อันนี้น้ำจิ้มอันนี้อะไรฮะ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
อันนี้ซีฟู้ด
ค่ะ
อืม
และอันนี้
เป็นชุดผักค่ะ
ชุดผักให้มาแบบนี้
เฮ้ยพี่ทำสุญญากาศงี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า
เก๋มาก
แล้วนี่เป็น
ชุดซีฟู้ดค่ะ
ชุดซีฟู้ดนี่
กุ้งตัวใหญ่ๆหอยตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ซีฟู้ดแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็นี่คือห้าถาด
อืม
หมูอย่างที่คุณรัชนีให้เห็นเมื่อสักครู่
แล้วแล้วอันนี้เอาไปให้ด้วยไหมถาดเนี่ย
ใช่ค่ะ จะยกไปให้ลูกค้าเลย
เขาเรียกอะไรคะอันเนี้ย
อันนี้เราเรียกว่าเตา two in one ค่ะ
เตาทูอินวัน
เตา two in one
ค่ะสำหรับลูกค้าอยากต้มก็ได้ หรืออยากจะปิ้งย่างก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แต่นี่ไม่ได้ให้เลยใช่ไหมคะ
เป็นการให้ยืมค่ะ ไปรับเก็บวันรุ่งขึ้นค่ะ
ครับ อ๋อเก็บวันรุ่งขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
ใช้ไฟฟ้านะคะ
ใช้ไฟฟ้าค่ะ แค่มีปลั๊กก็ทานได้ทุกที่ค่ะไม่ว่าอยู่
แต่ปกติเรา
ถามจริงพี่ยุ้ย
ที่ไหน
เออ
หม้อพอเอาพอจะไปเก็บโอ้ยหม้อหายอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
หายไหม หาย
ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าเรามั่นใจในตัวลูกค้าที่สั่งไป
เหรอ
อ๋อคือยัง
ค่ะ
อืม
ไงต้องทำประวัติเช็คประวัติอาชญากรรมที่โรงพักก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
ฮะ
พี่แค่หม้อนึ่งหม้อย่างนี่มันประวัติอาชญากรรม
ขนาดนั้นเปล่า เหรอ สมมติว่าบ้านคุณรัชนีโทรฮัลโหลพี่ยุ้ยเหรอขอชาบูหน่อยเดี๋ยวขอเช็คประวัติที่ผู้บังคับการ
ส่งบ้านรัชนีค่ะ อ่า
ตำรวจก่อนอว่าบ้านคุณรัชนีมีพฤติกรรมขโมยหม้อลักหม้อไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนี้มูลค่าเท่าไหร่อะคะ
เออ
อาเตามีมูลค่าหนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาทไม่
ครับ
ค่ะ
ต้องมัดจำไม่ต้องใดๆเลย
ไม่ต้องเลยค่ะ
อ
ใช่ค่ะเพียงแต่ว่า
อืมเก็บืตอนเช้า
ม
เราขอไปเก็บไปส่ง
ครับ
ที่บ้านเพื่อว่าเวลาเราไปเก็บเราจะได้ไปเก็บถูกที่เท่านั้นเองค่ะ
อ๋อคือเขารู้บ้านแล้วถ้าย้ายบ้านหนีค่อยว่ากัน
เออ แล้วใครยืนรออยู่ตรงนู้นน่ะไป
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้พี่เอกค่ะเชิญค่ะ
ไปไปหาแกหน่อย
สวัสดีค่ะ
เอ่อพี่เอกสวัสดีครับไหนใครเป็นต้นคิดทำเขาเรียกว่าอะไรนะชาบู Delivery อ่า
Delivery
ก็คือช่วยกันสองคนนะคะ
ช่วยกันสองคน
ค่ะใช่ค่ะ
คิดกันตอนไหนครับตอนตอนตอนไหนฮะตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวัน
พี่
ตอนกลางวันค่ะ
พี่
เอ้าผมก็ต้องลงรายละเอียดเออ
มันจะคิดตอนไหนก็เรื่องของเขา
อยากรู้ไง
แหมเรื่องชาวบ้านไม่ชอบ
เออ คือปกติเวลาเราจะกินชาบูเราต้องไปห้าง
ใช
ไป
่
เอ่อ shopping mall ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
แต่นี่ทำไมทำ
เราก็ยกชาบูจากในห้างลงมาให้มาเสิร์ฟความอร่อยให้ถึงบ้านเลยค่ะ
Delivery อ่า ครับ
เดี๋ยวโทษนะพี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมคิดว่าคนจะสั่งอ่ะคนบางคนว่าทำไม
เออ ชาบูกับหมูกระทะมันคนละอย่างใช่ไหม
ชาบูกับหมูกระทะคนละอย่าง เพราะว่าชาบูจะเป็นต้มค่ะ
ใช่ไหม
ถ้าเป็นหมูกระทะจะเป็นปิ้งย่างค่ะ
เออ อ๋อจิ้มจุ่มล่ะจิ้มจุ่ม
ของเรากำลังพัฒนาสูตรอยู่ค่ะ ไว้โอกาสหน้าก็คงจะมีจุ้มจิ้มจุ่มมา
อาจจะมีจิ้มจุ่มอีกเอานี้ผมถามเล่นๆนี่พี่ก็จะทำจริงๆนะเนี่ย
ค่ะ
ไม่คือไอ้ไอ้
ทำค่ะ
เออ
หมูกระทะเนี่ยที่เป็นเตาถ่านแล้วก็มีอันเนี้ยครอบเนี่ย
ค่ะ
มีมานานแล้วเขาก็ยกไปส่งที่บ้านแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ติดตามเสาไฟฟ้าเพียบเลย
ครับเอ๊ะ
ค่ะ
อันเนี้ยของพี่ไม่มีอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้
ไม่มีค่ะ
อันนี้มันต่างกันยังไงสองอันนี้
อันนี้จะเป็นเตาชาบูค่ะสำหรับต้มอย่างเดียว
อื
อ๋ออัน
ค่ะ
มส่วนนั้น
นี้อันนี้หม้อต้ม
ใช่ค่ะ ต้มอย่างเดียวค่ะ
นะฮะ ก็มีเตาไปอย่างนี้ให้
อ่า
ค่ะ เพราะบางคนรักสุขภาพไม่ต้องการปิ้งย่าง
อ่า อ๋อ
ส่วนอันนี้ปิ้งย่างได้ต้มได้
ค่ะ ปิ้งย่างด้วยต้มใช่ค่ะ
ต้มด้วย
ค่ะ
อืม
ราคา
เท่ากันค่ะอาเตาไม่เตาแค่ให้ลูกค้าเลือกค่ะ แต่
อ๋อ
อ๋อ
วัตถุดิบเหมือนกันหมดเลย
ครับส่ง
ค่ะ
อ๋อ
ไปลักษณะนี้ตอนนี้ทราบว่าพี่ยุ้ยเนี่ยเปิดเปิดยังไงอ้าวถ้าสมมติว่าผมอยู่ผมอยู่สมุทรปราการนี้สั่งพี่ยุ้ยได้ไหมเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้สาขาสมุทรปราการยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิดแฟรนไชส์ตรงนั้นค่ะ
มีมีที่ที่ไหนบ้างคะตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้ที่สาขาที่เปิดแล้วก็จะมีลาดพร้าวนะคะ
อ่ะ
หาดใหญ่
ครับ
โอ้
บางบัวทอง
อ่ะ
ว้าว
ค่ะ แล้วก็ห้วยขวาง ดินแดง
อ่ะ
ไซม้ากำลังรอเปิดอยู่ค่ะ
ครับ คือเราเราแบ่งหน้าที่รับผิดชอบแต่ละสาขานี่กี่กี่กิโลเมตรฮะ
รัศมี
เออ
ประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรค่ะ
สิบถึงสิบห้ากิโล
ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะไม่ให้ทับเส้นกัน
อ๋อ เหรอฮะ
ค่ะเพื่อที่ว่าจะได้สาขาไหนใกล้ตรงไหน
อืม
เออเหมือนว่าเราจะเป็น
เออ
call center ใช่ไหมคะ
อ๋อมี call center
ครับ
ค่ะ
กลาง
ค่ะแล้วก็
อืม
และจ่ายงานไปตามสาขา
กระจายงานใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
พี่เอกเหนื่อยไหมครับพี่
โอ้พูดเยอะมาก
นี่ผมฟังพี่เอกจะเยอะมากเลยนะ
<laughs>
เออ
ก็ถามพี่เอกบ้างสิถามแต่คุณยุ้ย
แล้วพี่เอกช่วยอะไรครับพี่เอก
ก็ช่วยคิดช่วยบริหารงานนะครับ
อ๋อพี่เอกเป็นผู้บริหารไงไม่ต้องพูด
เออ
ครับ
ผู้บริหารใช้ความคิดอย่างเดียวเออ
พี่พี่เอกเดี๋ยวนี้ชาบูบนห้างเยอะมากเลยนะพี่พี่กล้ายังไงถึงกล้าทำชาบู Delivery คิดว่าใครจะสั่งพี่
เออ
บางทีไปกินตามห้างแล้วรถมันติดเรายังไม่อยากไปอะฮะ
เออก็จริงนะ
ก็เลยคิดว่า
แค่นี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โจทย์มีอยู่เท่านี้เอง
เออ
คือเราเองยังไม่อยากไปเลย ก็คิดว่าคนหลายคนคงไม่อยากไปเหมือนกัน
เออ เพราะว่ารถมันติดมากใช่ไหม
เออ
รถติดไม่มีที่จอด
คือทำมากี่ปีแล้วฮะทำมากี่ปีแล้ว
หนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือนแล้ว
ฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วพอหนึ่งเดือนปุ๊บมีสาขาเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ที่เปิดแล้วมีสาม
สี่สาขา
มีสามสี่สาขาแล้วแสดงว่าได้รับการตอบรับที่ดี
สามสามรวมสาขาเราก็เป็นสี่ ดีมากค่ะ
ดีมากด้วย
ค่ะ
วันหนึ่งกี่หม้อกี่กระทะอะ
เออ
ประมาณสามสิบ
ต่อวันต่อ
สามสิบหม้อ
ค่ะ
สาขาหรือว่าทั้งคอร์ส
ต่อสาขาครับ
อ่าไม่ค่ะต่อสาขา
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเราเราบริหารวัตถุดิบยังไงครับคือเรามีหลายสาขาใช่ไหมพวกหมูตับซีฟู้ดอะไรพวกเนี้ยน้ำจิ้มทำยังไง
ค่ะเราส่งตามสาขาค่ะ
ผลิตที่
ผลิตที่ค่ะแม่
สาขาใหญ่ครับ
แล้วก็เราก็ส่งส่งวัตถุดิบออกไป
แล้วส่งไป
ใช่ค่ะ
แล้วให้สาขาเนี่ยบริการลูกค้าในพื้นที่อีกที
แค่สาขาหยิบใส่ถุงจบเลยค่ะ
ตอนนี้คนที่เป็นสาขานี่เป็นอะไรแฟรนไชส์หรือว่าเป็นยังไงฮะ
คนในครอบครัวเรา
เป็นแฟรนไชส์ค่ะ
เหรอ
เหรอ
ค่ะ
แปลว่าคุณผู้ชมถ้าอยากจะเป็นสาขาคุณยุ้ยก็ได้ใช่ไหม
ซื้อ อ๋อ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับอืม
ทำไงมีเงื่อนไขยังไงคะ
มีเงื่อนไขยังไงก็แค่มีใจที่อยากจะทำ
อ๋อต้องมีใจที่
อืม
ค่ะ
อยากจะทำ
มีเงินไหมมีเงินไหม
ต้องมีเงินด้วยค่ะ ของเราเงินเอ่อเริ่มต้นแค่หมื่นกว่าบาท
อ่า
หมื่นกว่าบาทก็สามารถทำได้แล้ว
หลักหมื่นต้นใช่ค่ะ
หม้อไหนี่ต้องไปซื้อเองหรือว่าพี่ยุ้ยมีให้
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับทางลูกค้าว่าทางลูกค้าต้องการจัดเซตแบบไหน
อ่า
ต้องต้องขึ้นอยู่กับอ่าความต้องการของเขาอะค่ะ
แต่ละสาขาต้องมีลูกค้าสักกี่ รายถึงจะสามารถคุ้มคุ้มต้นทุนอยู่ได้อะไรได้
ขั้นต่ำหมายถึงว่ากำไรต่อต่อชุด
อืม
ครับ
ใช่ไหมคะ อยู่ที่ชุดละประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทต่อชุดค่ะ
อือ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าเราขายสามเก้าเก้ากับสี่เก้าเก้า
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
ก็ได้ร้อยกว่าบาทร้อยสี่สิบบาทนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
นี่ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลก็สุดแท้แต่นะฮะถ้าอยากจะได้เขาเรียกอะไรชุดชาบูเอาไปทำทานที่บ้านนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อที่นี่ได้เลยเขาจะจัดเซตให้เลย
อืม อืม อ๋อ วันนี้รายการสดมีมาหลายชุดใช่ไหมคะ
อ่า
มีหลายชุดค่ะ
เป็นราคาพิเศษด้วยใช่ไหม
อ้าว
ใช่ค่ะจะแถมพิเศษให้เลยวันนี้ค่ะ
เออ อย่างดีเลยคุณภาพคุณภาพเลย
คือกลับไปถึงบ้านมีหม้อต้มของตัวเองนะคะแล้วก็มีน้ำซุปให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างไม่ต้องเตรียมอะไรเลยน้ำจิ้มก็มี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยการหั่นหั่นหั่นหมูอย่างเงี้ยนะ
อืม
เขาหั่นได้สวยงามอย่างบางมากเลยนะผมเคยไปซื้อมาเองฮะ
หั่นเองเป็นไง
หนาเป็นนี่ประมาณสองนิ้วผมจะหั่นยังให้มันบางผม
<laughs> อันนี้ อันนี้
อันนี้เบคอนค่ะ
หั่นไม่ได้
ใช้เครื่องป่ะพี่
ใช้เครื่องค่ะ
เออ
มันถึงเท่ากันไงเพราะว่าถ้าไม่ใช้เครื่องไม่บางอย่างนี้หรอก
ครับ
แล้วพวกของพวกนี้ล่ะคะเนี่ยอย่างเหมือนเหมือน
เป็นของสดค่ะ
เหมือนหอยนิวซีแลนด์เลย
เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ
โอ้
จริงหรือเปล่า
อ๋อจริงอ่ะ
ตัวใหญ่ๆตัวโตเลยค่ะ
อุ้ยแล้วมันแพงไหมอะคะ
โอ้
แพงค่ะ ตกตัวละประมาณสิบห้าบาทค่ะ
ตัวละสิบห้าบาทพี่ยุ้ยเอามาทำเป็นซีฟู้ด
อืม
Delivery อ่ะเป็นเป็นหม้ออะไรนะ
เออ โอ้โห
กัด two in one ค่ะ
โอ้โห
ครับ
ลงทุนนะเนี่ยพี่พี่ใช้เงินลงทุนเยอะไหมธุรกิจของพี่เนี่ยเริ่มแรกอะ
นี่
อ่ามันต้องลองผิดลองถูกเยอะเลยค่ะ เพราะว่ากว่าเราจะเลือกคัดสรรวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพมาเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ต้องลองผิดลองถูกลองความอร่อยอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ลองชิมกันจนอ้วนเลยครับ
กิน
ชิมก็เนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
ชิมจนอ้วนเมื่อก่อนคนละยี่สิบกิโลเองเออ
ผล ตอนนี้เกือบร้อย
เออตอนคนละเกือบจะร้อย
เกือบแล้วค่ะ
จริงหรือเปล่านี่
ละ
จริงค่ะ
ตัวเท่ากันเลยนะ
เออ ครับ
ยอมลงทุนชิมเลยครับ
คือต้องชิมจนอร่อยอ่ะถึง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ
สามารถที่จะทำตลาดได้ทุกวันนี้ก็มั่นใจแล้วว่าไปได้แน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมฮะ
ค่ะ
อ่าก็จะมีเฉพาะหน้าแค่บางทีลูกค้าต้องการด่วนฝนตกรถ
อืมอืม
อ๋อฝนตก
ติดแค่นั้นเอง
ไม่ทัน
อาจ
รถติดไป
ใช่ค่ะ
จะช้าช่วงเวลาเร่งด่วนครับ
ไม่ทัน อารมณ์โมโหกำลังหิวข้าวเมื่อไหร่จะมาสักทีอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวเบอร์ขึ้นให้แล้วนะคะลองโทรไปคุยกันดูนะ
ครับ เอาละ
ค่ะ
คะขอบคุณมากค่
ครับวันนี้ขอบคุณนะขอบคุณพี่เอกพี่ยุ้ยครับ
ขอบคุณค่ะ ข
ะ
ขอบคุณครับ
อบคุณค่ะ
พักครู่เดียวนะท่านผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมานะครับมีเรื่องของสุขภาพที่ดีมาฝากกันนะฮะแป๊บเดียวครับ
ค่ะ
อยากเป็นเศรษฐี